มาเป็นครูไหมล่ะเอาไหมครูอัตราจ้างเอาไหม
โอ๊ยแต่ว่า
6,000 เดือนหนึ่ง
ห
วุฒิปริญญาตรี
มอบอกว่าอุ๊ยนี่แค่ทำโอทีเกินเวลาชั่วโมงละ100นี่ก็ว่าหนักนะนี่เจอเดี๋ยวนะคะเดือนหนึ่ง
เนี่ย
6,000 บาทนี่ครู
ไม่ใช่เรื่องใหม่นะไม่ใช่เรื่องใหม่
ที่เป็นแม่พิมพ์ของชาติจริงๆหรือนี่
แต่เขาบอกว่าเอามารีรันให้กันให้ดูกันอีกสักรอบหนึ่ง
ค่ะ
โรงเรียนบ้านคลองลานกับโรงเรียนบ้านห้วยถั่วใต้อยู่ที่อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ ก็โพสต์เหมือนข้อความทั่วไปเนี่ยแหละนะเขารับสมัครครูอัตราจ้าง นะขอวุฒิปริญญาตรีไม่จำกัดสาขาให้เงินเดือน 6,000 บาทจ้างเหมาปีต่อปีด้วยนะคือไม่ใช่ว่าจะได้อยู่ยาวๆนะอันนี้คือยังต้องพิจารณากันเป็นปีต่อปีด้วย
อืม ค่ะ
ชาวเน็ตเห็นแบบนี้ก็แบบโอ้โหยากลำบากขนาดไหนจ่ายค่าเทอมกันเรียนมาได้วุฒิปริญญาตรีมาเนี่ยได้เงินเดือน
โหดอ่ะ
6,000 เองเหรอ
โอ้
มันจะไปอยู่ยังไง
ค่ะ
คือเขาบอกว่าดราม่าเรื่องนี้เนี่ยเนื่องจากว่าโรงเรียนที่ออกมารับสมัครครูอัตราจ้างแบบนี้มักจะเป็นโรงเรียนขนาดเล็กไม่ได้มีผลงานโดดเด่นงบประมาณอาจจะไม่เยอะเขาจะใช้วิธีการลงขันกันบางทีก็โรงเรียนก็ไปหาไปขอสปอนเซอร์จาก ห้างร้านต่างๆในท้องถิ่นบอกช่วยหน่อยได้ไหมอยากจะให้มีครูเพิ่มขึ้นอีกสักคนนึงเนี่ยก็มาช่วยเจียดเงินที่ค้าขายได้กำไรมาเนี่ยมาช่วยจ่ายเงินค่าครูไหมหรือว่าบางทีก็ลงขันกันเองของคนในชุมชนเพราะยังไงไม่อยากให้ลูกไปเรียนไกลบ้านไม่อยากให้ลูกหลานต้องเดินทางไกลถ้าอยากจะให้ลูกเรียนเนี่ยตอนนี้ครูไม่พอก็ช่วยกันหน่อยบ้านละ100
อืม อืม
200 300อะไรก็ว่ากันไป
อืมอืม
มันก็เลยได้มาสัก 6,000 บาทต่อเดือนนี่แหละ
โอ้โฮ
เพื่อให้ลูกหลานได้เรียนใกล้บ้านก็เลยเป็นที่มาของเงินเดือนว่าทำไมมันน้อยนิดเหลือเกิน
เนี่ยนะคะทางด้านศาสตราจารย์ดรสมพงษ์จิตระดับกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือว่ากสศเนี่ยนะคะบอกว่าปัญหาขาดแคลนครูเกิดขึ้นเฉพาะในโรงเรียนขนาดเล็กค่ะลักษณะเป็นงูกินหางปัญหาก็จะวนลูปแบบนี้ทุกปีเนื่องจากครูผู้สอนที่สอบบรรจุเข้ามาจะประจำอยู่ตามโรงเรียนต่างๆประมาณ2ปีจากนั้นส่วนใหญ่แล้วก็จะขอย้ายให้เหตุผลบอกว่าอยากกลับไปทำงานใกล้บ้านความเป็นอยู่ยากลำบากก็เงินเท่านี้เนาะสวัสดิการก็ไม่เพียงพอภาระงานครูมีมากกว่าโรงเรียนขนาดใหญ่ซะอีกเพราะว่า ด้วยความที่โรงเรียนเล็กแต่ว่าครูน้อยกลายเป็นว่าครูต้องดูแลเด็กต่อคนเนี่ยก็เยอะเหมือนกันนะคะพอครูผู้ช่วยย้ายออกก็จะเกิดปัญหาตำแหน่งงานว่างแล้วก็เดี๋ยวต้องรอทางกระทรวงศึกษาธิการจัดสรรครูใหม่มาให้ระหว่างนั้นเองครูโรงเรียนนะคะก็ต้องมีการหาครูอัตราจ้างมาสอนชั่วคราวจ้างเหมาตามสัญญาแล้วพอได้ครูมาบรรจุใหม่ปัญหาก็เป็นแบบนี้เหมือนเดิมวนเป็นงูกินหางไปครบรอบ2ปีครูก็ขอย้ายออกจากพื้นที่อีกนะคะ
อาจารย์สมพงษ์เนี่ยบอกจำนวนครูในระบบการศึกษาไทยตอนนี้ก็ยังไม่อยู่ในระดับที่ขาดแคลนนะครับก็จะมีอัตราอยู่ที่ครูคนหนึ่งต่อเด็กนักเรียน
อืม
25 คน ครูส่วนใหญ่ที่ย้ายจากโรงเรียนขนาดเล็กก็จะมากระจุกกันอยู่ในเมืองก็เป็นไปตามจำนวนนักเรียนที่ย้ายเข้ามาเหมือนกันซึ่งการแก้ปัญหาเนี่ยมองว่ากระทรวงศึกษาธิการต้องแก้ทั้งโครงสร้างเลยจัดการศึกษาให้เท่าเทียมพูดง่ายๆเรียนที่ไหนเหมือนกันหมดแต่ถามว่ามันจะเกิดขึ้นไหม
อืม
ก็ได้แต่คาดหวังนะคุณผู้ชมก็เหมือนกับเรื่องความเหลื่อมล้ำในบ้านเราเรื่องอื่นๆด้วยแหละไม่ใช่เฉพาะเรื่องของการศึกษาแต่การศึกษาสำคัญนะครับเพราะว่าเป็นพื้นฐานเด็กที่กำลังจะโตต่อไปก็มาบริหารประเทศเนาะ
อืม ใช่นะ